จินตนาการถึงคุณครับเป็นคณะลูกขุนที่จะต้องตัดสินโทษ กับผู้ต้องหา4คน ที่มีเรื่องราวดังนี้ มีชาวประมงอยู่5คนครับเขาออกเรือไปจับปลาในตอนที่พายุเนี่ยกำลังมา ปรากฏว่าทำให้เรือของพวกเขาเนี่ยครับอับปาง แล้วก็เหลือคนอยู่5คนครับที่อยู่บนแพคนทั้ง5คนนี้ครับติดอยู่ที่กลางทะเล หาอาหารไม่ได้ จนถึงขั้นต้องจับไม้สั้นไม้ยาว เพื่อเลือก ว่าจะกินใคร เพื่อเอาชีวิตรอดกัน เมื่อจับไม้สั้นไม้ยาวเสร็จครับทำให้มีคนคนหนึ่งเนี่ยโดนฆ่า และกลายเป็นอาหารให้กับคนอีก4คน ซึ่งนั่นครับทำให้ทั้ง4คนที่เหลือเนี่ยครับรอดกลับมาถึงฝั่งได้ ทั้ง4คนนี้ครับให้การสารภาพว่าได้กินเพื่อนของเขาไป1คนจริงๆ ในฐานะที่คุณเป็นคณะลูกขุนครับ คุณจะตัดสินใจให้ทั้ง4คนนี้เนี่ยติดคุกตลอดชีวิต เนื่องจากฆาตกรรมชายผู้หนึ่งบนเรือ หรือ คุณจะปล่อยทั้ง4คนนี้ครับรอดไปได้ เพราะว่ามองว่าเขาเนี่ย ทำเพราะว่าไม่มีทางเลือกและต้องเอาชีวิตรอด